สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ โครงการบริหารธุรกิจภาคพิเศษนะคะ สาขาการจัดการและสาขาการตลาดค่ะ มาที่โรงเรียนวัดบางโรงจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ วันนี้เราก็มาทำพื้นให้กับน้องๆนะคะ เพื่อเสริมสร้างทักษะในการเล่นนะคะ ที่โรงเรียนนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะ พวกเรานะคะนิสิตนักศึกษาก็ยังมีเครือข่าย แล้วก็มีความยินดีที่จะมาสร้างประโยชน์ให้กับสังคมด้วยค่ะ
แต่ละนาทีที่มันพ้นไป เธอคงไม่รู้ว่ามันมีค่าแค่ไหน กับคนอย่างฉันที่ได้มีเธอ
แต่ละคน แต่ละทาง แต่เราก็ยังได้มาพบเจอ
พี่ก็เป็นรักษาการนะคะพอดีโรงเรียนของเรานะคะ เป็นโรงเรียนขนาดเล็กขอยินดีต้อนรับ คณะ อาจารย์ แล้วก็นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงทุกท่านนะคะ วันนี้โรงเรียนวัดบางโรงยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ พวกน้องๆ แล้วก็อาจารย์เห็นความสำคัญของโรงเรียนวัดบางโรงและอยากเข้ามาร่วมทำจิตอาสาที่โรงเรียนนะคะ
ทางโครงการบริหารธุรกิจบัณฑิตภาคพิเศษสาขาวิชาการจัดการสาขาวิชาการตลาดนะครับ ก็วันนี้ก็ได้มาทำในส่วนของกิจกรรมจิตอาสานะครับ แล้วก็ มอบทุนการศึกษาเบื้องต้นจำนวน 5,000 บาทให้กับทางโรงเรียนด้วยครับผมเดี๋ยวให้ ไปทำก่อนนะครับ
ไม่ว่าจะนานแค่ไหน ไม่ขอมากไปกว่านี้ แค่ขอมีเธอคนดีคนเดียวตลอดไป
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรคะ
วันนี้เรามาอยู่กันที่โรงเรียนวัดบางโรงนะคะ ที่จังหวัด ฉะเชิงเทรานะคะ วันนี้เราก็มาทำภาษีให้น้องๆนะคะ
ค่ะ
กับน้องๆที่โรงเรียนวัดบางโรงนั่นเองนะคะเราก็มีกิจกรรมหลายอย่างเลย
วัน วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีค่ะ เพราะว่ามาถึงก็อิ่มท้องเลยนะคะ แล้วก็
เออ
รู้สึกว่าที่นี่อบอุ่นค่ะ ขนาดโรงเรียนกำลังดีเลย
อ่า
แล้วก็ตัวนี้ก็คิดว่าถ้าทำสีเสร็จแล้วเนี่ยคงจะน่าเรียนมากยิ่งขึ้น
โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะ
หัวใจไม่ใช่แค่วันที่ฉันหัวเราะได้มากมา
ในวันที่มีน้ำตาไม่เห็นใคร
ย
ก็เห็นเธออยู่ตรงนี้ไม่เคยจะไปไหนไกล
รักนี้มีค่าเพราะเธอ
ทำมันให้ดูสวยงาม
รักนี้มีค่าเพราะเธอ
ไม่ว่าจะคนใดก็ตาม ฉันคนไม่เคยได้เจอ รักแท้คงมีในเธอ คนเดียวเท่านั้น
รักนี้มีค่าเพราะเธอ
แรงออกมาจากหัวใจ
รักนี้มีค่าเหลือเกิ
ไม่ว่าจะนานแค่ไหน ไม่ขอมากไปกว่านี้แค่ขอมีเธอคนดีคนเดียวตลอดไป
รักนี้มีค่าเพราะเธอ
ทำมันให้ดูสวยงาม
รักนี้มีค่าเพราะเธอ
ไม่ว่าจะคนใดก็ตามฉันคนไม่เคยได้เจอรักแท้คงมีในเธอคนเดียวเท่านั้น
รักนี้มีค่าเพราะเธอ
แรงออกมาจากหัวใจ
รักนี้มีค่าเหลือเกิน
ไม่ว่าจะนานแค่ไหน ไม่ขอมากไปกว่านี้แค่ขอมีเธอคนดีคนเดียวตลอดไป แต่ละวัน แต่ละปี แต่ละนาทีที่มันพ้นไป เธอคงไม่รู้ว่ามันมีค่าแค่ไหนกับคนอย่างฉันที่ได้มีเธอ
แต่ละคน แต่ละทาง แต่เราก็ยังได้มาพบเจอ เธอทำให้ฉันสำคัญห่วงใยกันเสมอคนที่เหมือนกับเธอคงไม่มี ไม่ใช่แค่วันที่ฉันนั้นสุขในหัวใจไม่ใช่แค่วันที่ฉันหัวเราะได้มากมา
ในวันที่มีน้ำตาไม่เห็นใครก็เห็นเธออยู่ตรงนี้ไม่เคยจะไปไหนไกล
ย รักนี้มีค่าเพราะเธอ
ทำมันให้ดูสวยงาม
รักนี้มีค่าเพราะเธอ
ไม่ว่าจะคนใดก็ตามฉันคนไม่เคยได้เจอรักแท้คงมีในเธอคนเดียวเท่านั้น
รักนี้มีค่าเพราะเธอ
แรงออกมาจากหัวใจ
รักนี้มีค่าเหลือเกิน
ไม่ว่าจะนานแค่ไหน ไม่ขอมากไปกว่านี้แค่ขอมีเธอคนดีคนเดียวตลอดไป เธอไม่ขอ เธอไม่ถาม ไม่เรียกไม่ร้องอะไรสักที
เธอไม่รู้ว่ามี จริงตรงนี้
ความรักที่ไม่ต้องการให้ตอบแทน
ไม่ใช่แค่วันที่ฉันนั้นสุขในหัวใจ ไม่ใช่แค่วันที่ฉันหัวเราะได้มากมา
ในวันที่มีน้ำตาไม่เห็นใคร
ย
ก็เห็นเธออยู่ตรงนี้ไม่เคยจะไปไหนไกล
รักนี้มีค่าเพราะเธอ
ทำมันให้ดูสวยงาม
รักนี้มีค่า
ข้อตกลงต่อไปนะคะ ให้ผู้ชายไปภาษาอังกฤษ ส่วนผู้หญิงไปอะไรคะพร้อมหรือยังคะ วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ค่ะ วันอาทิตย์ค่ะ วันอาทิตย์งงเลย สีอะไรเอ่ย ผู้ชายถูกไหมผู้ชายวันอาทิตย์หรือเปล่า ต่อไป วันพุธ วันพุธค่ะ วันพุธ วันพุธ วันพุธค่ะ วันอังคาร วันอังคาร ต่อไปเป็นวันจันทร์ ต่อไปวันอังคาร วันอังคาร วันพุธ วันศุกร์ เยี่ยมมากค่ะเอาออกไปรอด้านริมๆค่ะ เดี๋ยวต่อไปเปลี่ยนข้อตกลง
ไม่ขอมากไปกว่านี้ แค่ขอมีเธอคนดีคนเดียวตลอดไป
รักนี้มีค่าเพราะเธอ
ทำมันให้ดูสวยงาม
รักนี้มีค่าเพราะเธอ